พี่น้อง ข้อยมีเทคนิคการเล่นอินเทอร์เน็ตฟรี เน้นว่าฟรีอีหลีพี่น้อง แต่เฉพาะซิม True เด้อ ข้อยลองมาแล้ว แต่ว่าจะต้องแบบเติมเงินเนาะ เฉพาะซิม True มีสองรหัสต้องกดเนาะพี่น้อง ส่วนมื้อนี้เราสิเล่นแม่นบ่ เราต้องกดรหัส ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกพี่น้อง มันสิมีเน็ตแถมฟรีมา บัดนี้พอมื้ออื่นก็เปลี่ยนโปรใหม่เนาะพี่น้อง บ่ต้องรอเที่ยงคงเที่ยงคืนหยังดอก คันเราบางเทื่อเรานอนหลับเนาะ มื้ออื่นเราต้องกดสมัครใหม่ รหัสใหม่นะมื้ออื่น สลับไปมื้อละ มื้อละรหัส มื้ออื่นก็เป็นรหัสดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออก มื้อละรหัส สลับไปสลับมา เล่นได้อีหลีพี่น้อง ข้อยเฮ็ดมาแล้วดีดี เฉพาะซิม True เด้อ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง